กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมต่อแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ สกปรกนิดเดียวเองครับท่านล้างออกแน่นอนครับท่านขอให้พี่เพื่อนน้องทุกท่านเข้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่ผมบอกไปแล้วว่าวิธีการล้างเหรียญคืออะไรครับเป็นแบบไหนนะครับท่านผมจะบอกอีกอยู่แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนแค่ไหนครับท่านตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับรู้สึกจะทำงานไปด้วยนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะไม่หรือไม่นะครับท่านและเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เห็นรอยบุบรอยบี้ชัดเจนนะครับดูนะครับเนี่ยกรอบเหลี่ยมวงกลมด้านนอกนี่ครับดูสิครับ เห็นอยู่นะครับแต่ด้านในไม่มีอะไรนะครับท่านปกติธรรมดาเหมือนกับเหรียญ สมมุติแบบทั่วไปนั่นแหละครับท่าน เรามาดูครับว่า ลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับแบบนี้สุดยอดจริงครับท่านหายากโอกาสนะครับที่เจอได้แบบนี้ครับโดยเฉพาะบรมรูปพงษ์ท่าน คมชัดเจ๋วมากครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชชัดเจนนะครับตัวหนังสือส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน เป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ย บรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม ก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาครับของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้นะครับท่านไม่ที่ ดูดิครับมีนะครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับรอยขีดข่วนนี้นะครับ ไม่เยอะอะไรมากมายครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นเลยนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับสุดยอดไหมโอเคครับสุดยอดจริงครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับสุดยอดครับดูสิครับ คมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน เจ๋งเป้งทีเดียวครับแบบนี้ครับบอกตรงเลยว่าหายากมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางเลยนะครับแต่ขอบเหลี่ยมวงด้านนอกวงกลมด้านนอกนะมีครับท่านขอบด้านนอกนี่มีนะครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย เห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านเพื่อที่จะได้เอามือลูบคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบรลนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้ สี่สิบเก้า ครับท่าน สองห้าสี่เก้า นะครับ สำหรับปี สองห้าสี่เก้า นี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ดูท่าทางจำนวนการผลิตจะเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ ผมดูคู่มือไว้ด้วยนะครับ ก็มาบอกกล่าวพี่วินเพื่อนน้องท่านไปด้วยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับนี่ครับพระปรางวัดอรุณครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูจุดนี้ครับนี่ครับ อีกจุดหนึ่งครับ เจดีย์วัดอรุณนะครับนี่ครับเห็นรอยนูนขึ้นมาแบบนี้ครับนี่นะครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่ครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามหมื่น สามพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับท่านมันมองไม่ชัดครับเพราะว่ามันอยู่ไกล จากผมครับท่านใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ล่ะครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ